านเล็กเหรอ เมียหลวงไม่ต้องอยู่เฉยๆเดี๋ยวแม่จัดการให้แม่ไปฉะเองคุณผู้ชมคนชมกันเยอะเลยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ขึ้นมาแม่ไม่ต้องอัดให้ไอ้นิวฟัง
รู้หรือเปล่าว่า Kinder Joy มีอะไรใหม่ ก็คอลเลกชันใหม่นาทูนของเล่นรูปสัตว์โลกไง สแกนของเล่นของเด็กๆในแอป Play ดู ดูนั่นเสือไปจับกัน ความสนุกเริ่มขึ้นแล้ว และยังได้เรียนรู้ชีวิตสัตว์โลกไปพร้อมกับเด็กๆ ของเล่นจริงอาจจะแตกต่างกัน
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน เอกสิทธิ์เฉพาะ เอส ยี่สิบหก Gold สาม
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ฟันโอมิเนียนแก๊งป่วนชวนซิ่งชิงโชคใหญ่ลุ้นรถยนต์ New เอ็ม จี ไฟว์ iPad สิบ และ Molly Minion เพียงสแกนหรือส่งซองฟันโอ ถึง สี่ พฤษภาคมนี้
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดีแป้งโยคีในรัศมีวงกลม
ตั้งแต่พี่ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันเดี๋ยวนี้จะกินอะไรสบายมากฟันไม่เสียวแล้ว
เบลบอกแล้วจำนวนคนเสียวฟันจะลดลงค่ะ
แถมสุขภาพช่องปากก็ดีขึ้นมาก
ปากสะอาดด้วยนะคะ
ใช่เทพมากหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวดื่มอร่อยเขียวเนียบ Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
เฮ้ยผมขาวไม่เป็นไร
แต่ผมไม่ขาวดูดีกว่าผมใช้แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิครับ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทายาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกันยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
ป่องนี้อร่อยตรงสเปค
ในใจไม่เคยผู้ใด จนความรักเธอ
เนสกาแฟกระป๋องใส่อาราบิก้าและโรบัสต้า
หอมกลมกล่อม
อร่อยตรงสเปคลองเลย
ไม่กล้ายิ้มเพราะกลัวเห็นริ้วรอยผิวหย่อนคล้อยแล้วก็ใช้ Olay Super Collagen Peptide ช่วยลดเลือนห้าริ้วรอยแห่งวัยอย่างเห็นได้ชัดเต็มที่ได้อารมณ์ไหนคือไม่กลัวเรื่องริ้วรอย
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเม็กซ์ดูโปร สาม ดี Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆ อีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อย เขียวเนืบ Magic X ระเบิดความอร่อย เขียวสนุก
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
แทนที่จะทำคนเดียว การสร้างบรรจุภัณฑ์ที่เบาและยั่งยืนยิ่งขึ้น น่าจะเป็นไปได้มากกว่าไหม ถ้าเราร่วมมือกัน ที่ซาบิกเราเชื่อว่าเคมีระหว่างผู้คนนั้น คือเคมีที่มีความหมายซาบิก
รางวัลเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เจ็ดหมื่นกิโล ฟรีไส้กรอง ฟรีค่าแรง เริ่มต้นที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท
บีควิกครับ ขอบคุณคุณลูกค้าที่มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ทั้งพี่จี๊ดพี่ทอม คุณประเสริฐ คุณเลิศนะสมศรีพี่หมี พี่หม่ำ น้องเป้น้าปิ่น พี่เบล น้อง
ถึง สามสิบ เมษายนนี้
ชิลลี่แจกใหญ่ว่าเวเฟอร์ทองคำหนัก สิบ บาท และจี้ทองคำหนัก สอง สลึง เพียงส่งใบเสร็จหรือส่งซองเปล่า ถึง สิบหก เมษายนนี้
สนับสนุนโดย รู้ด้วยอาปาเช่ มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love Apache น้ำมันเครื่องเอเนออส น้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะตัดสลับไปดูปฏิบัติการกู้ซากตึกสตงสักหน่อยเพราะเมื่อสักครู่นี้เห็นบอกว่ามีข่าวดีออกมาคือตอนนี้เรากำลังเร่งกู้ร่างของผู้สูญหายใช่ไหมเจ็ดสิบกว่าชีวิตแต่เอาล่ะก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์หนึ่งก็ได้เพราะนี่ก็คือสิ่งมีชีวิตที่รอดออกมาจากตึกถล่มเหมือนกันเมื่อสักครู่เห็นมีข้อมูลบอกไปเจอแมวนะคะไปเจอลูกแมวที่ช่วยชีวิตออกมาได้จากใต้ซากตึกสตงถล่มคุณผู้ชมคะแล้วก็คาดว่าก็น่าจะอยู่ที่ตรงนั้นน่ะตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วเหมือนกันตั้งแต่วันที่ตึกถล่มรอดมาได้สองร้อยยี่สิบสี่ชั่วโมงจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามจากผู้สื่อข่าวเลยค่ะน้องฟ้านภัสเชิญรายงานสดได้เลยค่ะน้องฟ้าค่ะเห็นเครื่องจักรทางด้านหลังเนี่ยแมคโครนะคะกำลังเดินเครื่องอย่างเต็มกำลังส่วนทีม search คือเมื่อสักครู่นี้เดินเท้าเข้าไปแล้วเจอแมวเก้าชีวิตจริงๆนะแล้วที่เขารู้ว่าที่เขารู้ว่าไม่ใช่ตัวที่เหมือนกับเพิ่งเข้าไปเพราะว่าเหมือนไม่ได้กินข้าวมาหลายวันผอมไปหมดละก็ยังคงมีความหวังตัวที่สี่เคนายไปเจอส่วนใหญ่อะคุณผู้ชมคะอ่ะเดี๋ยวขอพักอีกแป๊บนึงยังไม่ได้เล่าเรื่องเออแม่ผัวเลยพักแป๊บนึงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ช็อปของสดต้องมาบิ๊กซีสดถูกคุณภาพดีทุกวัน We Are Fresh ซี่โครงหมูเพียงกิโลละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท We Are Fresh อกไก่กิโลละ เจ็ดสิบเอ็ด บาท We Are Fresh ปลาแซลมอนนอร์เวย์สดกิโลละ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท ถึง เก้า เมษายนนี้มาช็อปเลยที่บิ๊กซี
ชิลลี่แจกใหญ่ว่าเวเฟอร์ทองคำหนัก สิบบาท และจี้ทองคำหนัก สอง สลึง เพียงส่งใบเสร็จหรือส่งซองเปล่า ถึง สิบหก เมษายนนี้
ยิ่งเข้มกับสิ่งที่หลงไหล ก็ยิ่งชัดในสิ่งที่หลงรัก ไปกับมอคคูน่าทริโอเอสเปรสโซพร้อมความเข้มสไตล์อิตาเลียนเอสเปรสโซที่คุณจะหลงรัก ยิ่งหลงไหล ยิ่งหลงรักมอคคูน่าทริโอเอสเปรสโซ
เมื่อครอบครัวเจอความแข็งกระด้าง ใหม่สกอตคอมฟอร์ตคลีนด้วยเทคโนโลยี Air Soft เสมือนมีอากาศแทรกระหว่างชั้น มิติใหม่ของความนุ่ม อ่อนโยนต่อผิว ใหม่สกอตคอมฟอร์ตคลีน
ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อยที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
ทำไมไม่มาซ่อมเครื่องกรองน้ำสักที
แล้วทำไมไม่ซื้อที่บ้านกรองน้ำล่ะ
หลังการขายบริการดีไม่มีหนีไม่มีทิ้ง
ซื้อเครื่องกรองน้ำต้องบ้านกรองน้ำ
วันดีๆขอแค่มีเนสกาแฟเรดครับแก้วนี้ก็พอ
ใหม่เทสโตเวฟรสสาหร่ายแซลมอนซอสโชยุมันสาดซอสเข้มข้นอร่อยลองเลย
โอเคครับเมื่อทีมงานชอบแล้วแต่น้องเขา
ขออีกสิบ take ได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวยฟองเยอะฟองนุ่มฟูให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลินสบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
ถ้าต้องเผชิญหน้ากับภาระการเงิน คุณจะคิดถึงใคร
มีที่ไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงิน สมัครง่าย อนุมัติไว วงเงินสูงสุดไม่เกิน สามแสน บาทอนุมัติแล้ว มีปัญหาเรื่องเงิน Promise พร้อมช่วย กู้เงินอุ่นใจ กู้ได้ที่ Promise
ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อยที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men
ใหม่เทสโตเวฟรสสาหร่ายแซลมอนซอสโชยุมันสาดซอสเข้มข้นอร่อยลองเลย
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ปกติก็จะเปลี่ยนยาสีฟันไปเรื่อย แต่พอได้ใช้เทพไทยไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ คือไม่คิดว่าจะมียาสีฟันอะไรที่ช่วยให้ปากสะอาดได้ขนาดนี้ ชอบมากค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทยเท่านั้นค่ะ
วันดีๆขอแค่มีเนสกาแฟเรดครับแก้วนี้ก็พอ
ไม่ว่าจะเป็นคนขับ เหยื่อที่ถูกชน หรือต้องเสียคนรัก ต่างก็เจ็บปวดทุกคน save ชีวิตหยุดขับเร็วกับโตโยต้าถนนสีขาว
ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อยที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
Still a lot to do. Oh, it's a foul. Hey bro ยิงเลยเพื่อนเล่นเร็วดีกว่าบอลเลย คอบอลข้อเดียวกัน
กลับมาช่วงสุดท้ายคุณผู้ชมคะวงการบันเทิงไทยสูญเสียบุคลากรระดับตำนานไปอีกท่านหนึ่งศิลปินแห่งชาติแม่ผ่องศรีวรนุชนะคะ